ได้กาแฟมาแล้วนะครับ
ดูแรกว่าซื้อหวยวันนี้เพิ่งจะได้แบงค์ร้อยใบแรกเลยเนี่ย
อะไรนะปะ
ขนาดนั้นเลย
<laughs> อันนี้พี่ผู้หญิงเขาก็จะ นี่นะครับ ชงกาแฟวันนี้เขาไม่อยู่นะครับ ครับ ไปลุยงานกันเลยพี่น้องนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้เดี่ยวน้อยซอยเดิมสิพาไปซื้อกาแฟ กินตอนเช้าก่อนไปเฮ็ดงานนะครับพี่น้องร้านประจำร้านประจำเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งไปเลยครับผม ครับผม มันก็จะถึงร้านกาแฟแล้วนะครับ มาภาษากลางแนวหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ ร้านกาแฟร้านประจำเอาคนชงไปไหนแล้วนะคน ทางผ่านนะครับ มันไม่ชัด ทางผ่าน สอนต้องได้กินนะพี่น้อง กาแฟกินทุกเช้า มันไม่ดี แต่ก็ต้องกิน ทางผ่านไปหมอง ไปสวนนะครับ ซุมื้อ กินซุมื้อ แม่ค้าอยู่บ่น้อมื้อนี้ ร้านบ้านๆนะครับ ก๋วยเตี๋ยวก็มีเด้อพี่น้องแม่ค้าบ่อยู่เนี่ยเมื่อวานเนี่ย แก้ว อ๋อป้าอยู่ ป้ากาแฟให้หน่อย
ทำไมมันคักขนาดนั้น
นกก็ดิ ไม่ได้ล้าง ไม่ต้องใส่นมนะจ๊ะ ไม่ต้องใส่นมบน
นมสดอ่ะ
ใช่ ฮะ นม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 โรยหน้า
นมโรยหน้าไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา พี่แนนไปไหนอะป้า
แพ้ไอ้อะไรไม่รู้วิ่งไปซื้อไปเอายา
อ๋อ
ส่วนใช่ไหม
ไปสวน
เออว่าส่วนนะเขาเปล่า
สวนนิดนึงเขาเลี้ยวเข้าไปแล้วผมเพิ่งมา
ไปเอายาก็โกละมั้งให้มันไปซื้อมันบอกมันขี้เกียจออกไป
กับข้าวมีอะไรป้าวันนี้
มีแค่นี้แหละ หมดไปสามอย่างแล้วแกงหอยหมดต้มจืดหมด
อันนี้อะไรพะโล้เหรอ
ฮัลโหล
พะโล้พะโล้
โอ้ผักไป
สาเจยังไม่หมดอีกเหรอ
โอ้ยยังอยู่เยอะผักอยู่ในตู้เย็นนู่น
เหรอ สาเจนะฮะ
ลูกสดก็ยังอยู่
สาเจ แดดนะวันนี้
ไม่ต้องห่วง ป้าจะตกให้ดู ป้าเป็นนางฟ้าป้ารู้ฝนจะตก
นี่นะครับป้ากำลังชงอยู่นะครับ ยืนอยู่ข้างนอกว่ากล้าเบาพี่น้อง จะอายเพิ่น <laughs> ถ่ายในรถเอา นี่แหละครับ กาแฟ บ้านๆแก้วละ20 บาท ก๋วยเตี๋ยวกับชามละ20 บาทด้วยพี่น้อง บ้านๆนะครับ ได้กาแฟมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวต้องดูเลขไว้ซื้อหวยวันนี้เพิ่งจะได้แบงค์ร้อยใบแรกเลยเนี่ย
อะไรนะปะ
ขนาดนั้นเลย
<laughs> ถือขึ้นไปก่อน นี่นะครับทุกเช้า อันนี้พี่ผู้หญิงเขาก็จะ นี่นะครับ ชงกาแฟวันนี้เขาไม่อยู่นะครับ ไปลุยงานกันเลยพี่น้องนะครับผม ไปลุยงานได้กาแฟ แล้วนะฮะ บรรยากาศไปสวนหลังจากซื้อกาแฟเสร็จ นี่ครับ ข้างๆก็จะเป็นสวน เป็นสวนเด้อพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกร นี่ก็จะเป็น มืดเห็นบ่ล่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะขามป้อมปลูกอยู่ข้างทางครับพี่น้อง แก้วมังกรนะครับ แก้วมังกร มองเห็นรถแล่น ข้างนี้ก็จะเป็น ข้างนี้เป็นบักองุ่นนะพี่น้อง นี่พี่น้อง สะท้อนแสง สวนองุ่นครับพี่น้อง สวนองุ่น โอ้ย ลูกเขาเพิ่งเก็บไปเด้อพี่น้อง สวนองุ่น อันนี้ต้นกำลังปลูกใหม่ กำลังปลูกใหม่เด้อพี่น้อง นี่ครับ รดน้ำแล้วเรียบร้อยนั่น สิประมาณนี้นะพี่น้อง บรรยากาศมาสวนยามมื้อเช้านะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียง <laughs> เฮ้ย ทุย <laughs> ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมักจั่งใดก็คอมเมนต์มาได้ใต้คอมเมนต์เด้อครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับผม ลงเกียร์ต่ำ ครับผมก็ขอขอบคุณคนที่รับชมนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ครับผม สวัสดีครับ